สอนอต่อยอดชีวภาพพลาสติกจากอ้อย เพื่อเพิ่มรายได้ชาวไร่อ้อย ปี หกห้า อุตสาหกรรมอ้อยอาจฟื้น สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ประสบทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จาก สถานการณ์ที่ ปริมาณอ้อยลดต่ำแต่ราคาก็เพิ่มอยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งทางสอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับก็ร่วม จับมือนะครับ ผลักดันต่อยอด งาน อุตสาหกรรมชีวภาพ พลาสติกนะครับซึ่งนายวิริศวิเศษศิลป์รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้กล่าวว่าแม้จะเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า และเศรษฐกิจซบเซาทั่วโลกแต่อุตสาหกรรมชีวภาพยังขยายตัวโดยเฉพาะการลงทุนอุตสาหกรรมชีวภาพในไทยที่มีนักลงทุนจากไทยและต่างประเทศหลายรายตั้งฐานการผลิตเคมีชีวภาพและพลาสติกชีวภาพ ซึ่งบริษัทต่างๆนะครับก็เป็นบริษัทรายใหญ่ของโลกซึ่งหลังจากลงทุน โรงงานผลิต เม็ดพลาสติกชีวภาพในนิคมอุตสาหกรรมเอเชียอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีกำลังการผลิต ปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตันนำไปผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพ พี แอล เอ ปีละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตันโดยใช้น้ำตาลทรายดิบเป็นวัตถุดิบนั่นเองนะครับซึ่งการผลิตเม็ดพลาสติกนะครับต้องใช้น้ำตาลทรายดิบเป็นวัตถุดิบนะครับจึง เป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ทำไร่อ้อยนะครับที่ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลเพราะว่าต้องใช้น้ำตาลทรายดิบเป็นวัตถุดิบในการผลิตเม็ดพลาสติกนะครับซึ่งอุตสาหกรรมนี้เจริญก้าวหน้านะครับ ซึ่ง ก็จะช่วยให้ราคาอ้อยของพี่น้องนั้นเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ของพี่น้องชาวไร่อ้อย นั่นเองนะครับ ซึ่ง ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ขยายกำลังการผลิตและก่อสร้างโรงงานในที่ตั้งเดิมซึ่งเพิ่มกำลังการผลิต กรดเรติกส์และอนุพันธ์กรดแลคติก อีกปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตัน ผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพ พี แอล เอ ปีละ เจ็ดหมื่น ตันใช้เงินลงทุน หกพัน ล้าน ซึ่งคาดว่าจะจ้างแรงงานเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ อัตราและจะใช้น้ำตาลทรายดิบเป็นวัตถุดิบ ผลิตเพิ่มเป็นปีละ สามแสน ตันคาดว่าก่อสร้าง เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเปิดดำเนินการในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ ซึ่ง ปี หกห้า นั้นนะครับ ก็อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทยก็อาจจะฟื้นคืนชีพนะครับ ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในระดับที่น่าพอใจสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ สำหรับเม็ดพลาสติกชีวภาพ พี แอล เอ เกือบทั้งหมดจะขายอยู่ในยุโรปเพื่อนำไปผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารและสินค้าที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งโดยมีเหลือจำหน่ายในไทยเพียง ห้าร้อย ตันต่อปี เพราะยุโรปตื่นตัวเรื่องสิ่งแวดล้อมสูง ซึ่งแม้ว่าพลาสติกชีวภาพจะแพงกว่าพลาสติกทั่วไป สาม เท่า แต่มีความต้องการเพิ่มขึ้นตลอดเนื่องจากผู้บริโภคในยุโรปมีกำลังซื้อสูง ดังนั้น จึงเร่งลงทุนตั้งโรงงานใหม่เพื่อผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพให้เพียงพอกับความต้องการ นอกจากนี้มีความชัดเจนของโครงการร่วมลงทุนระหว่างบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนจำกัด กับบริษัท Nature Work จากสหรัฐ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มลงทุนโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพในโครงการนครสวรรค์ไบโอคอมเพล็กซ์จังหวัดนครสวรรค์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินลงทุน สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านบาท โดยใช้วัตถุดิบจากน้ำอ้อยในการผลิตเม็ดพลาสติก พี แอล เอ นั่นเองนะครับ สำหรับ การผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพนั้นนะครับ ก็ใช้ จากน้ำอ้อยและน้ำตาลทรายดิบนะครับ ซึ่งเมื่อโรงงานขยายตัวขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ ราคาอ้อยและน้ำตาลในไทยนั้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับ จึงเป็น ทิศทางที่ดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ ปลูกอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลนั่นเองนะครับ ภายในปี หกห้า อุตสาหกรรมนี้อาจฟื้นคืนนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ